สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า คุณในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าเรา วันนี้เวลานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคุณเป็นพลังงานอย่างไร เป็นคนอย่างไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจับได้ไพ่พรหมยานนะคะ ก็จะมีเทพพระเสาร์ พระอสุรินทราหู พระแม่อุมา และพระแม่ปวารตีนะคะ ในไพ่พระเสาร์เนี่ย เทพพระเสาร์นะคะ จริงๆแล้วดาวเสาร์หมายถึงความโศกเศร้าความทุกข์ทรมานนะคะ ถ้าหากท่านใดนะอาจจะเกิดในวันเสาร์ได้ เกิดวันที่เจ็ดได้ บุคลิกนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่เคร่งขรึม แล้วก็น่าเกรงขามสง่างามด้วยนะคะ ดูเป็นคนเครียดๆ ดูเป็นคนจริงจังนะคะ แล้วก็ระแวดระวัง เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนในการดำรงชีวิตมาก ดุร้ายโมโหร้ายนะคะ หรือว่าบางครั้งก็เป็นคนที่เงียบๆดุๆนะคะ ฉะนั้นคนที่จับได้ไพ่เทพพระเสาร์เนี่ยนะคะ จะต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนผ่านความทุกข์ยาก ความลำบากกายลำบากใจมาเยอะ ถูกคดโกงเอารัดเอาเปรียบจากผู้อื่นเยอะนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงิน เหนื่อยยากลำบากมามากมาย ฉะนั้นนะคะ ก็เหมือนกับว่าบุคคลที่นะคะ เกิดในวันเสาร์หรือว่าบูชาเทพพระเสาร์หรือว่าเกิดในวันที่เจ็ดเนี่ย จะเป็นคนต้องผ่านอุปสรรคปัญหามากมายนะคะ มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆนะคะ หรือว่ามีเทพพระเสาร์คุ้มครอง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับองค์พญานาคได้ ต่อมานะคะ พระอสุรินทราหู พระอสุรินทราหูนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่านะคะ เหมือนครึ่งท่อนบนเนี่ยนะคะ เป็นคนนะคะ เป็น เป็นปีศาจนะคะ แต่ว่าครึ่งท่อนล่างเนี่ย เป็นพญานาค มีหางเหมือนปลานะคะ ความหมายหมายถึงนะ ความลุ่มหลง ความมัวเมา สิ่งชั่วร้าย อบายมุขต่างๆนะคะ การคดโกง การทุจริต หรือว่านะ มักมัวเมาลุ่มหลงกับกิเลสตัณหา หรือว่ามองอีกในด้านหนึ่งก็คือในการเสี่ยงโชคลาภได้ด้วยนะคะ ก็ในช่วงนี้คนที่จับได้ไพ่พระอสุรินทราหูเนี่ย จะมีความที่แบบร้อนร้อนเงินเดือดร้อนเรื่องเงินหน่อย มีปัญหาเรื่องเงินนิดนึงนะคะ ก็ให้เร่งหารายได้นะ แต่ว่าให้ทำในรูปแบบของการสร้างรายได้ที่สุจริตจะดีกว่านะคะ ต่อมาพระแม่อุมานะคะ พระแม่อุมาเป็นพลังงานของหญิงสาวนะคะ ที่เป็นมเหสีของพระศิวะนะคะ เป็นจิตเป็นผู้ที่มีจิตใจดีอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมีความเก่งเก่งสามารถ บุคลิกคล่องแคล่วว่องไว กล้าได้กล้าเสีย นะ มีความคิดมีความอ่านรอบเอ่อรอบรู้นะคะ ล้ำลึกนี่นะคะ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด นะคะ แล้วก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวด้วย กล้าได้กล้าเสียเนาะ ไม่ลังเลนะคะ เป็นคนใจเด็ด เป็นหญิงสาวใจเด็ดด้วยนะคะ กล้าชน นะ กล้าสู้มุทะลุดุดันนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย นะคะ ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่กล้าเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของการลงทุนด้วย นะ เผชิญหน้าไม่ว่าจะไปสู้กับใครนะ ไปสู้กับผู้ชายอกสามศอกก็ไม่เคยกลัวนะคะ ต่อมาเป็นพลังงานนะคะ ไพ่พรหมยานพระแม่ปวารตี องค์พระแม่ปวารตีก็เป็นนะภาคหนึ่งของมเหสีของพระศิวะ นะ มีโอรสคือพระพิฆเนศหรือว่าพระขันธกุมารเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าเป็นภาคภาคภาคหนึ่งอะภาคที่แบบมีจิตใจเมตตาอ่อนโยนนะคะ ภาคหนึ่งก็คือจะดุร้ายดุดัน คือพระแม่อุมา อีกภาคหนึ่งก็คือพระแม่ปวารตีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ความดุดันกับใคร แล้วเราจะใช้ความใจดีกับใครใช่ไหมนะคะ เราก็มีสองภาคในในตัวของเราเองนะคะ ความหมายของไพ่พระแม่ปวารตีมีความเมตตากรุณาอบอุ่นอ่อนโยน มีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์นะคะ มีความรักของความเป็นแม่ที่มีต่อลูก ฉะนั้นนะคะ ก็จะมีความสุขกายสุขใจ เมื่อใครได้อยู่ใกล้พระแม่ปวารตีเนี่ย จะมีความอบอุ่นอ่อนโยน นะคะ ก็นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สี่พระองค์นี้คุ้มครองนะคะ จริงๆแล้วก็มีสามพระองค์แหละ แต่มีสองภาคนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคนที่มาเจอคลิปร่างคลิปนี้นะคะ คุณเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร ธาตุอะไร เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ไอริสราศีเมษธาตุไฟ แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุดิน สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ ยูเรนัสธาตุลม มิถุนตุลกุม แคปริคอร์นราศีมังกรธาตุดิน จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ลิบราราศีตุลธาตุลม โทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วิโกราศีกันธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก แล้วก็ water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณก็มี สอง ห้า ยี่สิบ หนึ่ง หก สิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เจ็ด แปด ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณในสายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามพระองค์นี้นะ สามพระองค์กับนะ อีกภาคหนึ่งนะของพระแม่ปวารตีนะคะ คุณในสายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เรามาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะนะคะ สามองค์เนี้ย มองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรง ก็อาจจะมีพลังงานปะปนกันบ้าง คนเรามีทั้งดีชั่วปะปนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะระงับยับยั้งความชั่วของเรานะคะ ให้เก็บไว้ภายในนะคะ ไม่ต้องแสดงออกมาทั้งหมดนะคะ หรือว่าเราจะใช้ความดีกับใคร เราจะประพฤติตนนะคะ เป็นคนดีกับใครนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไรเนาะ พลังงานของคุณในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวตนของคุณในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มองว่าคุณเป็นอย่างไร ขอดูหน่อย พลังงานของคนที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้ แปดดาบ สิบเหรียญ The Justice Queen of Swords เก้าดาบ สามดาบ Knight of Pentacles The Temperance Queen of Cups แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ตัวตนของคุณพลังงานของคุณในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามพระองค์สองภาคนี้นะคะ ท่านมองว่าคุณเนี่ยนะคะ มีปัญหามีเรื่องราวนะคะ ที่ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขคลี่คลายปัญหาได้นะ มีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเนาะ เกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การรับผิดชอบครอบครัวนะคะ แต่ท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกนะ คุณเป็นคนดี ท่านเห็นว่าคุณเป็นคนดี ท่านจะช่วยเหลือคุณนะ แต่ว่าช่วยเหลือเมื่อตอนที่คุณต้องการความช่วยเหลือเท่านั้น ท่านจะลงมาช่วยเหลือคุณนะคะ เมื่อตอนที่คุณหาทางออกไม่ได้จริงๆ เหมือนหมดหนทางแล้วจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่คุณเจออุปสรรคปัญหาเรื่องราวนะคะ มันเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่มันฉุกละหุกนะ อย่างเช่นเดือดร้อนเรื่องเงินแบบจริงๆเลย คือหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ยืมใครก็ไม่ได้ ไปกู้ใครก็ไม่ได้ นะคะ ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ ท่านก็จะดลบันดาล นะ ตามคำขอของคุณที่คุณไปขอไว้นะคะ ท่านจะให้คุณเมื่อคุณต้องการ เมื่อคุณเดือดร้อนเท่านั้น นะคะ ปัญหาเนี่ยมันมีทางออกได้นะ แต่ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ส่วนปัญหาความรัก มันเป็นนะคะปัญหาที่ท่านอาจจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้เลยนะคะ มันเป็นเรื่องเดียวเท่านั้นเลย ที่ท่านจะช่วยเหลือคุณไม่ได้ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยปัญหาการเงินนะ ปัญหาการงาน ปัญหาการเปลี่ยนแปลง นะในเรื่องของอาชีพการงาน การทำธุรกิจต่างๆ การมีไอเดียมีโปรเจกต์ต่างๆ ท่านช่วยเหลือคุณได้ ท่านชี้แนะแนวทางคุณได้นะ แต่ว่ามันมีเรื่องเดียวเท่านั้นแหละ ที่ท่านจะช่วยเหลือคุณไม่ได้นะคะ มันเป็นเหมือนกับฟ้าลิขิตกำหนดมาแล้วนะคะ ให้คุณต้องเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เรื่องราวแบบเนี้ย ความทุกข์ใจนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดมาจากเวรกรรมของคุณเองที่คุณสร้างมาในอดีตชาติก็ได้ หรือว่าชาตินี้ก็ได้ มันเกี่ยวกับในเรื่องของบ่วงกรรมเกี่ยวกับความรัก นะคะ ท่านช่วยเหลือคุณไม่ได้จริงๆ สุดความสามารถนะคะ แต่เรื่องเงินเนี่ย เรื่องความโชคดี ความสำเร็จ เรื่องการทำมาหากิน ช่องทางการทำมาหากิน ท่านช่วยเหลือคุณได้นะคะ แล้วก็เรื่องนะคะ อุปสรรคต่างๆนะ เพื่อนร่วมงาน สังคมรอบข้าง บุคคลรอบข้าง ท่านสามารถที่จะทำให้คนอื่นนะคะ มองคุณในแง่ดีได้นะ ท่านให้ความยุติธรรมกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนดี นะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เออ จาก จากพฤติกรรมของคุณนี่แหละ จากความดีของคุณนี่แหละ ที่คุณทำมาสะสมมาแล้ว แต้มบุญของคุณยังมีในเรื่องของการที่เวลาที่คุณเดือดร้อน การเงิน การงาน ท่านจะช่วยเหลือคุณทุกอย่าง นะคะ ให้โปรเจกต์ ให้ไอเดียทุกอย่าง ทุกอย่างนะคะ ให้คุณเหมือนกับว่า สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ ขอให้คุณรักตัวเองนะ ไม่มีใครนะคะ จะมารักตัวคุณเท่าตัวคุณเอง ความรักบางทีมันอาจจะกินไม่ได้ แต่ความรักที่บริสุทธิ์ใจนะ มันมาจากคนในครอบครัวของคุณ นะคะ แล้วก็ขอให้คุณโฟกัสที่อนาคตของตัวคุณเอง งานนะ เป็นสิ่งสำคัญ เงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวคุณในอนาคตข้างหน้านะคะ อย่าเครียดเลย อย่าวิตกกังวลใจเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานเลย ท่านจะช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยนะ สามารถที่จะเหมือนกับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอะ ฉลาดนะคะ เก่งด้วย เป็นผู้นำของครอบครัว เป็นพล เอ่อ เรียกว่าเป็นพลังงานของ เอ่อ หัวหน้าครอบครัวได้ด้วยนะคะ หรือว่าหัวหน้างานได้ด้วย ฉะนั้น นะสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เลยมองว่า ท่านจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ จะคอยให้ความยุติธรรมกับคุณนะจะทำให้คนอื่น มองว่าคุณนะคะเป็นคนดีจริงๆนะนะคะให้ความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณจะถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกนินทาถูกว่าร้ายจากคนอื่นแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วนะคะก็จะมีคนเห็นถึงนะความจริงในตัวคุณนะคะฉะนั้นขอให้เชื่อแล้วก็ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตั้งแต่ต้นเลยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย ท่านมองว่าคุณเป็นอย่างไรท่านมอบอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ท่านมองเห็นอะไรในตัวคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะคะตั้งแต่ต้นเลยอะนะคะ เออชีวิตของคุณ King of Pentacles นะคะ คุณมีบุญวาสนาเยอะนะคุณเป็นคนทำบุญมาตั้งแต่อดีตชาติเลยแล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินด้วยบางคนท่าน เกิดมาในตระกูลใน ฐานะครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์นะคะแต่ว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับไม่ตัดสินใจ นะคะไปตัดสินตัวเองกับคนอื่นน่ะคือไม่เอาความดีไม่เอาความชั่วของคนอื่นมาตัดสินในเรื่องของการที่แบบตัวคุณจะต้องเลือกปฏิบัติกับใครประมาณเนี้ยคุณปฏิบัติกับทุกๆคนเท่าเทียมกันหมดบางคนท่านก็นะไม่ว่าคุณจะโดดเด่นแค่ไหนคุณจะไปทำงานอยู่ที่ไหนนะคะคุณก็ยังมอบความรักความเมตตาให้กับคนอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยผู้ด้อยโอกาสนะคะหรือว่าคนที่แบบเกลียดคุณคนที่ไม่ชอบคุณ คุณเชื่อว่าการทำดีของคุณนะคะการมอบสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นเนี่ยสุดท้ายแล้วนะไม่ว่าคุณจะได้รับผลตอบรับมายังไงนะคะคุณก็ยอมรับสิ่งตรงนั้นนะคะมันเหมือนกับว่าถ้าแบบคุณไปเจอเรื่องไม่ดีคุณไปเจอคนไม่ดีแล้วเขามาทำไม่ดีกับคุณเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแคร์ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณขอให้เพียงแค่คุณคิดดีหรือว่าทำดีต่อคนอื่นไปก็แค่นั้นนะคะมันไม่จำเป็นเลยว่าที่คนอื่นจะมาทำอะไรกับเรานะคะอืมคิดไปก็เหนื่อยเปล่าประมาณนี้จริงๆแล้วคุณก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นเท่าไหร่นะแต่บางทีนะคะถ้าแบบว่าเรามีสิ่งดีๆในตัวเราเรามีโอกาสดีๆนะคะเราพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เราก็ช่วยประมาณเนี้ยนะคะช่วยแล้วเราไม่เดือดร้อนเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมอบ โอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของการที่แบบตัวคุณเนี่ย คือบางคนบางท่านก็อาจจะเหมือนเกิดมาในรูปแบบของการที่นะฐานะยากจนก็ได้นะ แต่บังเอิญมีในเรื่องของความรู้ความสามารถพิเศษมากกว่าคนอื่นนะคะ ความเชี่ยวชาญ ความฉลาด ความมีไหวพริบปฏิภาณ เก่งเหนือกว่าคนอื่น เพื่อที่จะให้ตัวคุณเนี่ยเอาตัวรอดได้นะคะ ในเรื่องของการดำรงชีวิต ในการทำมาหากินนะคะ คุณจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการที่แบบเหมือนจะต้องนะเกิดมาในตระกูลเศรษฐีมั่งมีร่ำรวยอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิด แต่มักที่จะได้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของการทำมาหากิน อย่างเช่น ความรู้ความสามารถพิเศษนะคะ หน้าตาสวยนะคะ ฉลาดนะ แล้วก็มีในเรื่องของเซนส์ มีในเรื่องของพรสวรรค์ ต่างๆที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ บางทีคุณก็อาจจะน้อยใจนะ คุณบอกว่า เออ ฉันไม่ได้อยากจะมีพรสวรรค์ที่แตกต่างจากคนอื่น แต่ฉันอยากจะเกิดมาในตระกูลร่ำรวยนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องเหนื่อยนะ แต่มันก็เลือกไม่ได้ไงนะคะ ในเมื่อนะบุญกุศลที่คุณสร้างมาเนี่ย เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณมาแค่นี้นะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ บางคนท่านได้รับในเรื่องของความสวย ความหล่อ ความฉลาด นะคะ คำพูดคำจา ไหวพริบปฏิภาณ หรือว่าพรสวรรค์นะ การร้องรำทำเพลงนะคะ นี่แหละจะมีทุกคนทุกคนน่ะนะคะ จะมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่ชาติกำเนิดแล้วนะคะ ฉะนั้นจงมองหาพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในปัจจุบันนี้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็ยังให้คุณนะประสบความสำเร็จ นะอย่างที่คุณฝันไว้ บางคนบางท่านนะคะ เหมือนความสุขในครอบครัวไม่มี ครอบครัวไม่สามารถที่จะผลักดันให้คุณนะไปเดินสู่เส้นทางความฝันของคุณได้นะ พ่อแม่อาจจะไม่มีตังส่งเสียคุณเรียน นะคะ หรือว่าคุณไม่ได้เกิดมาในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวย คุณเรียนเรียนสูงไม่ได้ เรียนต่อไม่ได้เงี้ย แต่คุณก็ไปทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็ดิ้นรนเนี่ยนะคะ หาเงินมาส่งเสียตัวเองเรียนจนจบนะคะ แล้วก็มีความรู้ มีความสามารถนะคะ ไปทำงานในบริษัทที่แบบมีค่าจ้างนะคะ ค่าตอบแทนที่มันสูงเท่ากับนะความรู้ความสามารถของคุณได้นะ สิ่งสิ่งนี้ก็นะคะ ก็เป็นพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่ง เป็นพรแสวงอีกอย่างหนึ่งด้วย เป็นความอดทนอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเหมือนประสบความสำเร็จได้ด้วยด้วยตัวเองนะคะ จงภูมิใจกับตัวเองนะ ที่เหมือนกับว่าส่งเสียตัวเองเรียนได้ แล้วก็มีความสำเร็จได้ มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองโดยที่แบบเอ่อคนในครอบครัวคือเขาก็ช่วยเหลือเราเต็มที่นั่นแหละ เขาส่งเสียเรามาเรียนประถม มัธยมต้นอะไรเงี้ยนะส่วนปริญญานะคะมหาวิทยาลัยคือเขาอาจจะไม่มีปัญญาไงค่าใช้จ่ายมันสูงฉะนั้นนะคะเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเราต้องดิ้นรนเพื่อตัวเองนะคะเมื่อเราดิ้นรนนะคะเอาชนะอุปสรรคได้ด้วยตัวเองเรามีทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเนี่ยมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองแล้วเนี่ยนะคะคือมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะแล้วก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปต่อว่าพ่อแม่นะหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าใครที่ไม่ช่วยเหลือคุณนะแล้วการที่คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองก็ไม่ต้องไปเหยียดหยามคนอื่นเขาด้วยว่าเขาเนี่ยไม่ช่วยเหลือคุณเลยเขาทอดทิ้งคุณนะคะก็เขาก็มีเหตุจำเป็นของเขานะคะมันก็เป็นโชคชะตาของคุณไงที่นะคะลิขิตนะคะจักรวาลลิขิตโชคชะตากำหนดให้คุณต้องพบเจอในเรื่องของความลำบากอุปสรรคต่างๆให้คุณดิ้นรนเพื่อตัวคุณเองคุณได้คุณถึงได้เข้มแข็งนะแข็งแกร่งมาได้ทุกวันนี้อ่ะจงภูมิใจสินะส่วนคนที่เหมือนกับปล่อยนะหรือว่าไม่ได้ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็อย่าไปนะจงเกลียดจงชังหรือว่าไปต่อว่าเขาว่าเขาไม่ดูแลคุณอ่ะนะคะเขาไม่รับผิดชอบคุณบางคนท่านนะถูกพ่อแม่ทิ้งนะให้ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอย่างเงี้ยคือท่านก็มีความจำเป็นอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องเข้าใจด้วยว่าความจำเป็นของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนท่านนะเติบโตมาเนี่ยนะคะเหมือนกับเอ่อต่อสู้ดิ้นรนมามีบริษัทเป็นของตัวเองมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะดิ้นรนเพื่อตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกวันนี้สุดท้ายแล้วนะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีนะคะชื่อเสียงด้วยความสำเร็จต่างๆเนี่ยก็ต้องภูมิใจมากๆเลยที่คุณเก่งนะคุณสำเร็จมาได้เพราะเส้นทางของคุณคือเส้นตาเอ่อเส้นทางของนักสู้คือเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลิขิตให้คุณเจอสิ่งแบบนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เราจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เรื่องราวแบบนี้นะคะหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะมันก็เกิดมาจากนะผลบุญเก่ากรรมเก่าที่เราเคยสะสมไว้นั่นแหละนะคะปัจจุบันนี้เราทำอะไรไว้นะคะเราก็ต้องเจอกับสิ่งนั้นบางทีกรรมมันก็อาจจะสนองเร็วเพราะว่าบุญบารมีของเราหมดบางทีกรรมก็อาจจะสนองช้าเพราะว่าบุญบารมีเรายังมีเยอะเพราะว่าบุญเก่าอะไงนะคะส่วนบางคนท่านที่แบบเหมือนได้รับบุญเร็วเขาไม่เคยสร้างกรรมอะไรเลยนะคะเขาก็อาจจะได้รับนะเมื่อเขาทำบุญหรือว่าเขาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็จะได้รับผลเร็วทันตาในภพนี้ชาตินี้เลยอะนะคะฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างกันนะก็ต้องให้เข้าใจด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยเหมือนพยายามบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะปัญหาทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้เสมอนะความยุติธรรมมีแน่นอนบนโลกใบนี้ความดีมีแน่นอนความชั่วมีนะคะแล้วก็นะคะถือว่าบุญ บุญกรรมนะคะ บุญทำกรรมแต่งมีหมดนะคะ ขอให้เชื่อแล้วก็ขอให้ศรัทธานะ พลังงานที่เหมือนกับว่า ถ้าเราหากมัวที่จะเหมือนกับหวาดระแวงในเรื่องของการที่แบบ อุ๊ย เราทำดีแล้วเราไม่ได้ดี แล้วเราทำชั่วนะคะ หรือว่าคนอื่น คนอื่นเขาทำชั่วแล้วเขาทำไมเขาถึงได้ดี ก็บุญเก่าเขามีเยอะนะคะ เราก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วย ฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเร็วหรือว่าช้า ก็ขอให้คุณยังทำมันต่อไปนะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกแบบนี้แหละนะคะ คือจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ จะทำหรือว่าไม่ทำ มันอยู่ที่ดุลพินิจพิจารณาของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกว่า ท่านมองว่าทุกคนหรือแม้กระทั่งตัวคุณที่เจออุปสรรคปัญหาเรื่องราวมา ถ้าบอกว่าเหตุการณ์ที่มันบีบบังคับคุณนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ หรือว่าอุปสรรคต่างๆที่มันเหมือนกับบีบนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณให้คุณเจอแบบเนี้ยนะคะ คุณรู้สึกไม่ชอบไม่ใช่นะคะ แล้วนะคะ แล้วคุณเหมือนกับว่ายังเฉยอยู่นะคะ การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมือนกับจักรวาลก็ได้นะคะ พยายามที่จะแนะนำชี้แนะแนวทาง ให้คุณไปเดินเส้นทางนะ ที่ถูกต้องของคุณอ่ะ คือมันจะมีการบีบนะ มีการบอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองคุณอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคเรื่องราวแบบไหน ปัญหาความรัก ปัญหาชีวิตนะ ปัญหาคนโกง คนทรยศหักหลังหลอกลวง นั่นแหละนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้แนะแนวทางให้คุณแล้วว่า คุณต้องทำแบบนี้นะ คุณห้ามทำแบบนี้นะ คุณต้องทำแบบนี้ดีกว่านะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง การกระทำทุกอย่างนะคะ มันมีผลนะต่อดวงชะตาของคุณแน่ๆนะ ทั้งผลดีแล้วก็ผลร้ายนะ ทำดีก็ได้ดีไง ทำไม่ดีก็นะ ได้ไม่ดีกลับไป หรือว่าสิ่งไหนที่ท่านบอกให้แล้ว แล้วคุณไม่เอา คุณไม่สน คุณไม่ใส่ใจ คุณก็ต้องยอมรับมัน ในเมื่อมันมีเหตุการณ์ที่แบบมาบีบคุณมาบอกคุณแล้วอะนะคะ แล้วคุณไม่เอา คุณไม่ชอบ คุณไม่ทำตาม คุณก็ต้องเผชิญนะ กับชะตากรรมตรงนั้นด้วยนะคะ บางคนท่านมีสัญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาบอกก่อน ก่อนที่จะเกิดเหตุ ก่อนที่จะเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ บางคนบางท่านมีเซนส์ไงนะ ท่านก็บอกทุกคนนั่นแหละ ว่าห้ามทำแบบนี้นะ เออ สัญญาณมันมาเตือนแล้วนะ นะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะคะ ตั้งแต่นะคะ เด็กก็คือจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง จะต้องศึกษาอะไรบ้างนะคะ จะต้องเหมือนกับว่ามีการที่แบบเอาตัวรอดเองนะคะ พอโตขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ เออ ต้องรู้จักคนนะคะ ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเอง ต้องรู้จักทำมาหากิน ต้องรู้จักสร้างอนาคตให้ตัวเอง วางแผนเพื่ออนาคตนะคะ วัยกลางคนนะ ต้องมีอะไรบ้างนะคะ มันมีสิ่งมาเตือนอยู่แล้วอะนะคะ มีเหตุการณ์มาเตือน มีสิ่งมาเตือนอยู่แล้วจากร่างกายของเราเนี่ยแหละ นะจากสุขภาพร่างกายของเราเส้นผมนะจากสีดำกลายเป็นสีขาว กระดูกที่เคยแข็งแรงนะคะ จากที่เคยเหมือนแข็งแรงวิ่งได้ไกลนะคะ ก็จะเกิดการเหนื่อยหอบอะไรเงี้ยนะ ก็สัญญาณออกมาเตือนแล้วว่านะคะ ก่อนที่เราจะเหมือนกับเอ่อ เจออุปสรรคต่างๆ ก็มีอะไรมาบอก มีสัญญาณมาบอกก่อนอยู่แล้ว ฉะนั้นนะคะ จงสังเกตอะ สังเกตตัวเองนะคะ สังเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยมาเตือนมาบอกเราตลอดเวลานะ ถ้าสะดุดตรงไหนนะคะ ก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างไรนะคะ สังคมอย่างไร นะคะ สังคมที่บีบบังคับเรา สังคม toxic หัวหน้านะคะ ทำงานที่ไหนไม่เจริญก้าวหน้า เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ จนกว่าเราจะเจอสังคม หรือว่าที่ทำงานที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วเราอยู่ได้ หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว แต่เราต้อง ต้องเจอสิ่งนี้ เจอบุคคลแบบนี้ เราก็เปลี่ยนไม่ได้ แต่เราก็ต้องเหมือนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างวางแผนก่อนไง เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียว ฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยออกมาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาบอกเนี่ยนะ ออกมาเตือน คือการนะ แจ้งนะ คือการบอกคุณแล้วนะ ให้คุณเปลี่ยนไง นะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมองว่าบางทีคุณก็อาจนะ เฉยเมยกับการสั่งกับการบอกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ บางคนท่านคือแบบไม่ใส่ใจอะนะ ไม่ใส่ใจตัวเอง ไม่ดูแลตัวเอง ไม่รักตัวเองเงี้ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกว่านี่แหละสมควรที่จะเจอปัญหา สมควรที่จะเจอเรื่องราวแบบนี้ต่อไปนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยนะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ย ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลง คุณมีการที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวคุณเองนะ ตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเนี่ยนะ ท่านเชื่อว่าคุณสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อะนะ ประมาณนี้เลยอะ ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่านะคะ คุณก็เป็น เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เหมือนกับเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง บางครั้งก็ออกมาเตือนคุณแล้วนะ คุณก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนอีกบางครั้งนะคะ ก็มีเหตุปัจจัยนะคะ ที่เหมือนกับว่าคุณเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง บางท่านนะ ก็อาจจะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างไม่เชื่อบ้างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะ ในสิ่งที่ท่านเห็นในตัวคุณอะนะคะ ท่านบอกว่า The Star คุณจะมีชื่อเสียง มีโอกาสที่ดี มีความสำเร็จนะคะ เมื่อคุณนะคะ คุณจะได้รับความสุขนะคะ คุณจะได้รับการเงินนะคะ จาก สิ่งที่คุณทำก็ได้ บางคนท่านคือแบบว่ามาถูกทางแล้วนะคะ เหมือนกับมีสิ่งมาบีบคั้นมากดดันนะคะ ให้คุณต้องทำแบบนี้เพื่อตัวคุณเองนะคะ The Empress ออกมาเหมือนกับว่า บางทีนะคะ ชื่อเสียงความสำเร็จที่คุณได้รับเนี่ยนะคะ ความสุขที่คุณได้รับเงินทองที่คุณมีเนี่ย สิ่งที่ท่านบอกว่ามันอาจจะไม่จีรังยั่งยืนนะ ฉะนั้นนะคะ ก็จงเหมือนกับเอ่ออยู่กับ ปัจจุบันนะคะ อยู่กับความที่แบบไม่เที่ยง อยู่กับความที่แบบอนิจขัง เอออนิจจังทุกขังอนัตตาประมาณนี้คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีมาแล้วมันก็หมดไปสุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของคนเรานะอาจจะเหมือนกับว่า จะต้องพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แค่นั้นเองนะคะหาเงินมาได้มาก นะแต่อาจจะใช้ไม่หมดก็ได้นะบางคนท่านบอกว่าเออหาไม่ทันเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะหมุนเงินอะไรประมาณนี้คือก็ต้องวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ออกมาเตือนแล้วว่าในช่วงเวลาที่คุณเหมือนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะให้คุณเก็บออมนะเห็นไหมสิบเหรียญสี่เหรียญให้คุณเก็บออมนะประหยัดมัธยัสถ์ไว้แล้วก็ในช่วงเวลาที่คุณเสียอกเสียใจ นะจงรู้ไว้ว่านะคนที่อยู่เคียงข้างคุณคือตัวคุณเองและคุณยังไม่ได้หมดนะไม่ได้หมดสิ้นไปกับทุกสิ่งทุกอย่างนะก็ยังมีคนที่รักคุณอยู่เคียงข้างคุณอยู่นะแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยแต่ขอให้รู้ไว้ว่าคนเหล่านี้นะพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะเห็นไหมสามถ้วยล้มไปเนี่ยนะเออ คนอื่นนะคนทั่วไปอาจจะไม่ได้สนใจคุณไม่รักคุณแต่ก็ยังมีคนรักคุณอยู่ เก้าดาบเนี่ยมันเป็นความเครียดนะในเรื่องของการที่แบบ เหมือนไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลยบางทีคุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบ้าง นะคะแล้วก็ The Empress แล้วก็ The Hierophant แล้วสุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจว่านะชีวิตของคุณเนี่ยนะมันเหมือนกับ มันจะต้องมีบั้นปลายของชีวิตที่จะ เชื่อมั่นว่าตัวคุณเนี่ยนะพอใจพอเพียงกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่บั้นปลายชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการเพียงแค่ความสงบสุขนะของชีวิตแค่นั้นเองนะคะ สิ่งสิก็ออกมาบอกแค่นี้หรือว่ามองเห็นในสิ่งที่คุณคิดประมาณนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านเตือนท่านบอกท่านเห็นแล้ว นะคะก็คอยดูแลคุณอะนะคะ คอยอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลาก็อยู่ที่ว่าคุณจะนะทำสิ่งใดเพื่อตัวเองเนาะเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะในสายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกประมาณนี้ก็มองประมาณนี้เห็นในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็คอยเตือนเสมออยู่เคียงข้างคุณเสมอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ